ครูตู่แฟรี่ค่ะ วันนี้มาถ่าย How to นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไปดูมู่หลานมานะคะ ภาพยนตร์ที่เพิ่งเข้าใหม่นะ ทีนี้ครูตู่มารีวิวท่าที่จะเหาะๆลอยๆเป็นมู่หลานนะคะ จริงๆท่านี้เนี่ยจะใช้การล็อกที่ตายนะคะ ที่ตายหรือว่าหน้าขานะคะเป็นหลัก แล้วก็โพสท่าเนี่ยให้ดูเหาะลงมาเหมือนเรากำลังจะเหาะ แล้วก็ตีลังกาแล้วก็ฟันดาบนะคะ เหมือนมู่หลาน แล้วก็เติมให้นะสำหรับซีรีส์ของคนที่จะเหาะนะคะ หรือว่าจะบินอ่าแล้วก็จะมีถือผ้าด้วยนะคะ ให้ทำ wrist lock หนึ่งท่านะคะอ่ะแถมท่าอ่ะท่าที่หนึ่งนะคะ ซีรีส์ที่หนึ่งที่จะเป็นมู่หลานอ่ะเราจะต้องขึ้นยืนบนผ้านะคะ ทีนี้กางผ้าออกก่อนนะคะสะบัดผ้าแล้วขึ้นไปยืนนะคะ หันหน้าไปหลังห้องนะอ่ะยืนด้วยขาขวาแล้วเดี๋ยวเราจะมีฮุกเข่าซ้ายนะคะสเต็ปขึ้นยืนก่อนดึงตัวขึ้นยืนส่งขาซ้ายไปด้านหน้าค่ะ แล้วกางขาออกเพื่อให้ผ้าล็อกที่เอว แล้วฮุกเข่าซ้ายนะคะ ฮุกเข่าซ้ายค่ะ เข่า ดึงตัวขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะเสียบขาเข้าไปจากที่ล็อกเข่านะไปล็อกที่สะโพกของเราค่ะ อ่า ทีนี้หันจากหน้าไปหลังห้องนะคะอ่าทีนี้ท่านี้ก็โพสได้ก่อนหนึ่งอันนะคะดันออกเหมือนเรากำลังลอยอยู่ อันนี้ท่าแรก อ่า ต่อไปส่งขาซ้ายนะคะ เข้าลูปมาหันหน้ามาด้านห้องแล้วกางขาออกขาให้เป็นอย่างนี้ แล้วจับผ้านะคะ ด้านข้างหลังของเรา แล้วดึงออกมา อ่า ท่านี้แล้วพาเซ่ นะคะ พาเซ่ขาข้างนึง แล้วเหาะ หรือว่าทำเหมือนที่มู่หลานทำก็คือทำมือเหมือน ฟาดกระบี่นะคะ อ่า หลังจากนั้นเราจะคลี่ผ้าออกนะ ให้ผ้ากลายเป็นหาง นี่เราฟัน ใช้เท้านะคะ เหยียบที่ชายหนึ่งของผ้านะคะ อ่า เหยียบ ที่ชายหนึ่ง แล้ว กางผ้าออก ให้ผ้านะคะกลายกลางเป็นผืนแบบนี้ คลี่ออก แล้วใช้มือซ้ายนะคะ กดผ้าไว้ เหมือนเราเหาะ นะคะ เหมือนเหาะอยู่ ฟันกระบี่ ตอนจะลงมือจับนะคะ กลับขึ้นมาก่อน ปลดล็อกทุกอย่างออก จับผ้าด้านซ้าย งอเข่าและไหลลงมาค่ะ อ่า แล้วเทตัวเข้าในหลูปนะคะ เอาตัวเข้าในหลูป แล้วงอเข่าลงมา ยืด อ่า ท่านี้ก็คือท่าแรกค่ะ